โอ้โหโอ้โห
ยังออกอยู่
ท่านี้สวย โอ้โหโอ้โห
ยังออกอยู่
ท่านี้สวยเฮียเตรียม ปั๊บ อย่า
ยกสิ
อย่า
ไม่ถึงอีก
อย่า ครับหลังจากที่เราหาเหยื่อมาได้เลยนะครับเราก็จะทำการปล่อยอ่ะไปเลยฮะ โอเค ไปเลยครับ ครับเราก็จะมาลอยสายหน้าอ่าวนะครับวันนี้นะครับ รอดูผลงานเราจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับอ่ะ คลื่นลมทะเลโอเคนะเฮียนะ ครับไปได้ นะครับเดี๋ยวมาดูคันของเฮียเขา นะครับมาลุ้นกัน ซึ่งเราวันนี้เราจะลงกันแค่3ไม้ นะครับลงกันแค่3ไม้นะครับมีไม้นี่แล้วก็ ท้ายเรือนะครับอ่ะตอนนี้กำลังหาลูกปลาอยู่
ครับ
พอดีคำแล้วมั้งเปลี่ยน
อันนี้ตัวเก่า
เอาตัวใหม่ โอเคโอ้สวย
ครับ
ไปข้างหลังเลยไปข้างหลังเลยนี่สวย ไปเลยไปข้างหลังเลย ตีมันตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> ไปเลยไปข้างหลังเลย นะครับเราจะทำการปล่อยกัน3เส้นนะครับวันนี้เราเดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีปลาอะไรกินไหม เนี่ยเกี่ยวผิด ไม่ต้องเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้เกี่ยว ตัวนี้
นี่ก็ตัวนี้
ไม่ใช่เอาตัวนี้มางี้มาตรงนี้มางี้เอาถูก โอเค ครับ นั่นแหละเนี่ยถูก เกี่ยวตัวนี้ให้มันตึง
ปลาดิ้น
เขาบอกว่าเวรกรรมมันมีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกโอ้ย
โอ้ยโหหลุด
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เบ็ดเอาชุดใหม่มา
เอาใหม่เอาใหม่โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยปลายังไม่ต้องให้กินให้รุดเลย
หลุดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาชุดใหม่มาให้หน่อย
เอามา โอ้ยหมดเวรหมดกรรมแล้วปลาตัวนี้เอาไปเปลี่ยนใหม่
ใช่ไหม
ไม่เอาที่เป็นลวดเลย เอาที่เป็นลวดอะมี
ที่มัดไว้อะเป็นชุด
นี่ไงชุดนี้ก็ลงได้นี่
นี่
นี่
ตามไปตามเข้าไป
ตามเข้าไปอะ ปล่อยไปแล้วครับ พูดไปนู่นแหละ เดี๋ยวนับถอยหลังเนี่ยมาลุ้นกันครับ เนี่ยพร้อมนะ ใจเย็น
อ๋อต้องเอานี่ออกเก็บไว้เนี่ย
ไม่ต้อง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 
อุ้ยนู่นกระโดด
เฮียยืนดีๆ
กระโดด
ฮะ
กระโดดกระโดด
สละ สละ เอาคันของเจ้าออกคันของเจ้าออก เฮียไม่ต้องรีบ ให้ตึงอย่างเดียว และแล้วนะครับและแล้ว กอดเดียวให้หน่อยกอดเดียวให้หน่อย จับไว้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 หลักๆแข็งๆระวังตกห้องนะกอดเดียวไว้กอดเดียวไว้เฮียแล เฮียสวิงเราอยู่ในห้องน้ำครับสวิงในห้องน้ำ สละ ตอน เฮียตัดสินใจเอานะเฮียมันจะไปทางไหนเฮียอ้อมหัวเรือได้เองนะ แต่กอดเดียวไว้ครับกอดเดียวไว้กอดเดียวไว้ นะตัดสินใจเอาเองนะ อยู่ในห้องน้ำเนี่ยสวิงเราอยู่ในห้องน้ำน่าจะเป็นสละ ใช่ป่ะเฮีย โดดกระจายป่ะ ถ้ามันโดดน่าจะเป็นสละ เฮียบอกอะไรก็ได้อะขอเถอะ เอาให้ร้องเย่นะ <laughs> อุ้ยไม่เอานะโอ้ยทิ้งคันเลยอ่ะ เฮียมานี่ ตัดสินใจเองครับน่าจะเป็นสละมั้งมะ ใช่ปะ เฮียมันแถระวังเข้าท้องเรือนะ ไปทางไหน เนี่ยอ้อมผมอ้อมได้นะเนี่ยอ้อมได้นะอ้อมข้ามไปเลย ไอ้เงี้ยทำไมอยู่สูงจัง ฮะ มาดันผมตกนะ <laughs> จับไว้จับไว้จับไว้นู่นแถวไปนู่นแล้วแถวไปนู่นแล้ว นู่นช่วง6 วาเลยหนังยางอ่ะ หนีเฮียดีกว่าวะเดี๋ยวเฮียเขาดันเราตกน้ำ เอาไว้ก่อน กอดเดียวไว้กอดเดียวไว้ เล่นให้ล้าเล่นให้ล้า เอาให้ล้า เอาให้ล้าเอาให้ล้าเฮียตัดสินใจเอา มาแล้วมาแล้ว แถไปไหนเงี้ย เฮียให้มันเข้าท้องเรือ มึนนะมึนนะ แล้วแจ๋วแจ๋ว ลงไปสู้กับมันไหม เอามีดคนละเล่ม จะได้เล่นแล้ว ก็ <laughs> เอ้ยล็อกไว้เลย เอาเชือกมาผูก นะครับขวดเราไม่ได้ไปไหนนะครับขวดเรายังอยู่ในสายนะครับ คิดว่าขวดจะ ช่วงหนังยางช่วง6 วานะครับยังไม่เห็นตัวปลานะครับน่าจะเป็นสลามั้งเห็นเมียเขาบอกมันโดด ใช่ป่ะเฮีย คิดว่าสลามไหม
โดดที่ไหนโดดอ่ะแต่ไม่รู้ได้
ฮะ น่าจะเป็นสลามั้ง เอาให้เห็นนะเฮียกดอ้อมมาครับ ตัดสินใจเองนะครับอย่าให้เข้าท้องเรือนะ นะครับ อายเขานะ อายเขานะ
มันอยู่ที่ตัวอย่าง
<laughs> อายเขานะตัดสินใจเองนะเราหลบก่อนไม่ใช่เฮียเขาจะเอาขึ้นทางไหน นะครับอยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวดันผมลงน้ำ กล้องไปไม่ได้นะครับมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ เราเอาชัวร์เฮียเขาตัดสินใจเอง โอ้ยแค่กอดเอวก็กินขาดแล้วงานเนี่ย <laughs> มันไม่มีมุมไปแล้วครับสุดแล้วไปนู่นแล้วแถไปนู่นแล้วนู่น
แจ็คกับรถ
ล็อกไว้ล็อกไว้
แจ็คกับรถ
ล็อกไว้ action ไม่สวยไม่เป็นไรครับเราเอาชัวร์ไว้ก่อน
ขาวมาเลย
เอาให้เหนื่อยเอาให้เหนื่อย โอ้ โห ขาวโบ๊ะ
อุ้ยขาวเลยขาวจั่วเลย
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะโอ้ยขาวโบ๊ะสละ
ก่อนไหม
เงี้ยเอานะเตรียมนะ
ขอมีปะล่ะ
พลสวิงไอ้ใช้สวิงมั่นใจป่ะ ไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมเป็น คนถ่ายทอดอย่างเดียวนะครับช่วยกันนะพลสวิงกัน
รอ
นะครับขาวโบ๊ะเลย
เดี๋ยวจะตึบ
เอาให้ล้าเดี๋ยวมันก็ยอม แจ๋วครับ โชคดีแค่ไหนแล้วได้เล่น ร้อนหัวล้านแล้วเนี่ย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ไม่มั่นใจเว้ย ขาวว่าขาวว่า อายเขานะเฮีย
อ๋อ อ๋อ ดีนะกลางไปนู่นแล้ว
เฮียอายเขานะเฮีย อย่าให้อายเขานะเฮียนะ <laughs> เดี๋ยวเขาเบี่ยงมาแล้วจะดันเราตกน้ำ <laughs> ตกก็ตกวะเอาวะ กลัว เพื่อภาพสวยงาม <laughs> ออกครับออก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 ตัวใหญ่อยู่เนาะ ใหญ่อยู่ หนังยางลงไปอีกแล้วเหรอ เค็มใหญ่อยู่เมื่อกี้ดิ เนาะใหญ่อยู่เนาะ ถ้าปลาน้ำจืดเราเขาเรียกอะไรเป็นปลากายปะที่มีจุด
น่าจะใช่ใช่
ใช่ปะถ้าเป็นปลาน้ำจืดจะเป็นปลากายเนาะจุด7จุด8จุด9จุดอะไรเขาน่ะ อันนี้คือกายน้ำเค็มเฮียอายเขานะเฮีย เอาดีนะ มีโอกาสแล้วนะ ไอ้สองคันนู้นอย่าเพิ่งกินนะ
ดูตัวอย่างก่อนไม่อะไร ดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างทำยังไง เช้าเนี่ยตัวอย่างเลย
ตัวอย่างเลยอะ
แก๊กข้างหน้าแก๊กข้างหลังก็แก๊กเนี่ย แล้วก็ไปเลย
เออ เนี่ยอายเขานะโอ้ไม่ยอมขึ้นเว้ย เดี๋ยวก็ตาย ไปก่อนเดี๋ยวเขาเบี่ยงกันมาเดี๋ยวงัดผมลงน้ำหลบก่อน <laughs> ไม่เป็นไรโดดผมก็ถ่ายเรื่องในน้ำแหละ หนังยางครับหนังยางขึ้นมาแล้วนะครับ โชว์ตัวแล้ว
ยังออกอยู่เหรอ
แน่นอน กดดู
น้อยกว่าเดิมละ
ไม่ต้องกลัวครับเราได้สายสลิงอย่างดีเลยครับ <laughs> safety ล็อกไว้ โอ้ยขาโบ๊ะโอ้ยยอมงานนี้ต้องยอม ขาโบ๊ะขาโบ๊ะ เอาให้มั่นใจเลยเงี้ยโอ้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ เงี้ยเหรอวะอุ้ยจับไว้ดิ
ตึงไว้เลยตึงก่อน
จับไว้กอดไว้เลยล็อกไว้เลยเอวอ่ะกอดไว้เลยอย่าปล่อย อย่าปล่อยอย่าปล่อยล็อกไว้เลยแถแล้วแถแล้ว แถแล้วแถแล้ว เงี้ยอย่าให้มันของเรือได้ไงตัดสินใจเองนะ เดี๋ยว
โอ้โหกราบซ้ายกราบขวาเลย โอ้โห
ไปทางไหน
พี่เขาวิ่ง
ไปดิ ผมจะอยู่ตรงนี้อย่าไปดิเราเป็นตัวลุ้นเดี๋ยวเราไปเกะกะเขาเดี๋ยว จะเสร็จอีก
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไปทางไหนวะเนี่ย
มานี่อีกแล้ว
ขึ้นแล้ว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 เนี่ย
นี่เนี่ยพลสวิงไปอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มา ลงมากอดไว้นะอย่าปล่อยนะเมื่อกี้ล่วงให้นะ
ใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นจะเพิ่งให้มันถึงสวิงมันกำลังกดอยู่กดอีกแล้วเนี่ย
เราต้องขึ้นไปอีก
ไป
ย้อนแสงให้หน่อยนะครับเราเอาความชัวร์นะครับ อย่านะเว้ยอย่า เนี่ยถ้าเบี่ยงได้ก็เบี่ยง เบี่ยง โอ้โห
ยก
ยาย
ยก ยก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 ไหวเปล่า ยกไหวไหม
ปล่อยย้อน
นึกว่ายกไม่ไหว
โอ้ยแทบตาย
แว่นตาหลุดไปเลยอะ
ฮะ
แว่นตาหลุดไปเลย
ไม่ อันที่จริงอ่ะอันที่จริงพอสวิงเข้า เฮียต้องหย่อน
อ๋อต้องหย่อนนะ
ใช่ เราจะให้สวิงตามปลาจนกระทั่งลอยตัวแล้วไม่ ทำงานเรายังไม่รู้หลักกันไง โอ้ย
สวยงามครับ
ใหญ่อยู่ไม่ผมกลัวไอ้สวิงไปแล้วก็เบ็ดมันจะไปเกี่ยวไงแล้วมันดิ้นไงใช่
เพราะ ไปกับสายวิ่งอะเคยอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
พอสวิงครับปุ๊บหลุดเลย
เพราะเบ็ดมันยึดได้แต่เบ็ด
ใช่ มันติดตรงไหนวะอ๋อติดตัวนะ
ตัวเต็มๆสองตัว
โอ้ย
ไอตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ยังไงอะ
นี่
ไม่อุ้ยแล้วนะ
ไม่อุ้ยครับ
อุ้ยแต่เมื่อกี้ร้องโอ้ยน่าจะตกน้ำ
เกือบล่วงน้ำ
ขาจะร่วงเลยอ่ะ
เออโอ
เอา
้ เดี๋ยว ระวัง
เป็นโลไป
เนี่ยระวังมันสะบัดเลย
เป็น โอ้
อ๋อไอ้
เดี๋ยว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 
ใช้ครีม
อยู่ข้างหลังนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ทีมเห็น
ครีมอยู่นี่อันหนึ่งไปไหนวะ
นี่
โอเค
เอ็มหายไหน
เอา เอา
โดนน้ำ
เอาเงี้ย เอา อันนี้มา ลอง อุ้ยขวาหลุดด้วยอย่างเงี้ย ฮะ
ฮะ
ขวา ตะขออะไรวะ ตะขออะไรหลุด
ขอไอ้นี่ไอ้
ตะขอขวดนะ
ครับ
อ๋อ
โอ้
เอา
ตำนะอานนท์ แล้วก็ถ่ายรูป
เงี้ยจับนี่ ตรงผ้าครับใต้เหงือก
อ๋อ
เออได้แล้ว เดี๋ยวอันนี้ ฝางโอ้โห น้องจับหาง โอ้โหตะแคงเงี้ยยก
มาแม่งนอนหงายเลย
จับดิ
เออ
เออ เอ้ยแจ๋ว โอเคครับ ไม่อุ้ยแล้วนะ
ไม่อุ้ย
แต่โอ้ยนะโอ้ยโอ้ยจะตกนะ
โอ้ ยเกือบตกเรือ
เอาปล่อยปล่อยป่ะหรือว่าไง
โอเคครับ
เอาใส่เรื่องเลยใส่
เอามา มันจะตายป่ะ ลงนี่เหรอ เลี้ยง
พี่เอาลงถังพี่
ทางนี้เลยเหรอ
ลงนี่ดีกว่ามั้ง
ถังนี้อ่ะ
เดี๋ยวพอลงห้องปลาเป็นอีตอนจะจับแล้วก็โดดน้ำแล้วงานงอกเลยนะ
สนุกเลย
โอเคครับ
ก็ขอเชื่อ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวสลัดเลนกันไปเลนหนึ่ง
อ่ะ
เลนแว่นโดนแว่นเลนแว่นหล่น
โดนเหรอ หล่นไปไหน
หล่นในน้ำเลย
ในน้ำเลย
มันกดกันขอบเรือเมื่อกี้
อ๋อ กดขอบเรือ โอเคครับผมลุ้นกันใหม่ครับโอ้หนุกหนานนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราก็ประมาณนี้นะครับ นะครับเราต้องเล่นแบบอาศัยกอดเอวกันละ <laughs> เพราะปลามันออกหัวเรือนู่นครับมันไปไม่ได้ต้องเบี่ยงเราต้องเบี่ยงเรือเนาะมันก็ต้องเอาแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรช่วยกันกอดเอวไว้กันล็อกไว้ เกือบวืดแล้วเมื่อกี้
โอ้เกือบ โอ้
<laughs> ถ้าล็อกไม่ดีก็วืดแหละ โอเคครับแต่รอตัวต่อไปครับผม
ตอนนี้พอปะ
<laughs> เดี๋ยวผมวิ่งไปใหม่เดี๋ยวไงเกี่ยวแล้วเอาลงห้องก่อนนะ
อ๋อครับ
มันใกล้มานี่แล้วปลาอยู่แถวนี้ แลกระเสาเลยอ่ะ
ทีแรกมันไม่ล่านะ
เออ
นอน
โอ้ยตัวอย่างดีมากเลย สละน่าจะเป็นสละมั้งไม่โดดปะโดดปะ นี่ไงไม่โดด สละ แจ๋วเอาให้อยู่ไว้เล้ง
เฮ้ยโอ้ยแล้ว
อยู่
อยู่ไหม
อยู่นั่นน่ะกอเลยกอให้ตึงอย่างเดียวเลย
อยู่นี่หว่า
อยู่ไม่ต้องมองหน้าผมอย่ามองหน้างานเมียนู่น ตะขอแล้วครับ น่าจะเป็นตะขอ นี่ทีนี้เรียบร้อย
โอ้ขาดเนี่ยขาดไหม
ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
โอ
หลุด
้
โอ้โห
โหเฮ้ย
ประกาศตรงไหนพี่ลองกอมาดู
หลุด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 ครับหลุด
น่าจะหลุดน่าจะหลุด
หลุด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 
อ๋อโดดหลุดเหรอ
เออ
โอ้โหสามทางก็สามทางเราก็เอาไม่อยู่เว้ย
เอาไม่อยู่
ทำไมทำไม
กามปากมันแข็ง ไม่เป็นไรหลุด
พอมันกระโดดมัน
สะบัด
เอ็นมันเอ็นไง
เออ ไม่เป็นไรครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ
ตัวใจน้อยสาบรีบหมุนให้มันตึงนี่แหละ
พลาด
ตัวอย่างใช่ไหม
ทำไมไม่ดูตัวอย่าง เอาขอโทษ
เซ็งเลย
เออมา ไม่มันกินย้อน